ให้
สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง Therunningboy นะครับวันนี้บอยก็
แล้วก็ไปรายงานตัว นะครับรายงานตัวในหอประชุมครับ
มาวิ่งเป็น pacer นะครับนี่ลูกโป่งอยู่ด้านบนเนาะ มาวิ่งเป็น pacer 2 ชั่วโมงนะครับก็เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่า
ครับ
pacer ทำอะไรบ้างนะครับ ก็ pacer ก็มีหน้าที่คุมนะฮะเวลาเนาะบอยวิ่งคุม
ท่านนักวิ่งนะครับ ครับ เป็นชุดแรกที่เราจะปล่อยตัว
540 นะครับก็ ต้องคุม 540 ตลอดทางนะทุกๆกิโลนะครับก็
ขอประชาสัมพันธ์นะครับตรงที่มีทางม้าลายอยู่เนี่ยนะครับ
ต้อง เผื่อบางท่านที่ไม่มีนาฬิกาหรืออาจจะไม่ได้
ตรงด้านหน้าจากจุดปล่อยตัวเนี่ยประมาณสัก
แบบว่าวิ่งใหม่ๆนะครับต้อง
20 เมตรได้
ไม่ แม่นเรื่องเวลาครับก็ pacer ก็จะทำหน้าที่คอย
มันจะเป็นเนินนะครับ จะมีเนินของ ถนน
คุมเวลาให้ในแต่ละเวลาที่อยากได้นะครับ
นะครับ ถนนภายในนี้นะครับฉะนั้นท่านระวังนิดนึงครับเวลาวิ่งระวังสะดุดนะครับ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ การตรงหน้าจุดปล่อยตัวนะครับแล้วเดี๋ยว บอยจะพยายามถ่ายไปเรื่อยๆนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ
โดยเฉพาะนักวิ่งขาแรง
ที่สองก็คือข้อหนึ่งคือ
เครื่องนะครับที่จะ
เราคุมเพจ ข้อที่สองคือคุมเวลาถูกไหม
ใช้จับความเร็วนะครับ
ข้อที่สามฝากไว้เลยกัน
chip time นะครับ
pacer ทุกท่านเนี่ยเขาวิ่งตามเราเพราะเขาเชื่อว่าเราจะเสถียร
เพราะว่าทุกท่านจะต้องมี
การพูดจาเป็นสิ่งสำคัญ
ชิป
แล้วให้มีลงท้ายครับหรือคะทุกครั้ง
นะครับ ที่ใช้เครื่องจับกับท่านเนี่ยไปคล้องกับท่านก็คือ
ก็จบบีฟสำหรับ sweeper นะเอ้ยไม่ใช่ sweeper pacer นะครับ ก็คอยคุมเวลาเนาะได้เวลาตรงไหนก็คุมเวลาให้นิ่งมากที่สุดนะครับ
อันนี้เวลา ตี 4:30 นาที ตี 4:30แล้วครับเราได้เวลาแล้วเราจะนับถอยหลังกันนะครับ
จะปล่อยตัวระยะ half แล้วนะครับ
ขอเสียงหน่อย ผมจะนับแล้วนะครับ 9 8 7 6 5 4 3 2 1ขอให้ทุกท่านวิ่งแบบมีความสุขนะครับวิ่งอย่างมีความสุขนะครับ ก็ระยะฮาฟไปแล้วนะครับประมาณ400ท่านนะครับ ระยะอื่นอย่าวิ่งไปด้วยนะครับ นี่คือฮาฟอย่างเดียวนะครับ
ก็ปล่อยตัวระยะ half แล้วนะครับ
ค่ะด้านหน้านะคะที่เป็นทางม้าลายก็ขอให้ท่าน
กิโลแรก
น้ำซ้ายมือครับน้ำซ้ายมือครับ
โลที่
น้ำซ้ายมือขวามือนะคะ
ประมาณ 2.25 นะครับ ก็มีจุดให้น้ำแรกนะครับ
โดดไปเลยนะ
ก็ ปล่อยตัวมา2กิโลกว่าๆแล้วนะครับ ก็บีฟหน้าเส้นก็มีบีฟเนาะแต่ผมเมื่อกี้เหมือนจะกดหมวดผิดพอดี <laughs> ก็เลยไม่รู้จะได้ฟุตไหมนะครับ ก็คือบีฟหน้าเส้นก็คือได้ pacer ของแต่ละระยะนะครับ ก็พยายามวิ่งคุม pace ให้นิ่งที่สุดนะครับ ถึงจะแม้จะช้าหรือยังไงก็ต้องพยายามอย่าเร่งนะครับ พยายามไปได้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ รายการนี้ในสำหรับระยะ 10 กิโลนะครับ ก็มี pacer 50 60 70 80 90 นะครับ
ชิดขวานะครับ ขึ้นขวาเลยครับนักวิ่งครับ
แล้วก็ระยะ 21 ก็มี 145 เนาะมี 2 ชั่วโมงคือเรา แล้วก็มี 2 ชั่วโมงครึ่ง เบอร์ละ มีถึง 3 ชั่วโมงนะ
Checkpoint ครับ checkpoint ขวามือครับ
นี่เป็นจุด checkpoint แรกนะครับ ประมาณ 2.5 นะครับ
Checkpoint ขวามือนะครับ
ก็ตอนนี้ก็ประมาณ 2.65 นะครับ ทางตรงเส้นถนนใหญ่เนี่ย ช่างภาพเยอะมากนะ ตอนนี้ก็ pace เฉลี่ย 536 นะครับ
ด้านล่างนะครับ
ถึง checkpoint กิโลเมตรที่ 5 แล้วนะครับ ช่วงกิโลเมตรที่ 3.5 มาถึง 5 เนี่ยครับ จะเป็นช่วงทางที่มืดหน่อยนะครับ ประมาณกิโลกว่าๆ ตอนถัดไปก็มีไฟตลอดทางแล้วนะครับ ตอนนี้ pace เฉลี่ยก็ 538 ครับ คุมเวลาได้ดี
เก็บโลบ่อยไหม ครั้งแรก ผมก็จะ เลยจะรอดไหมเนี่ย สองเนี่ย
ช่วงนี้ก็มีลูกค้าอยู่เยอะนะครับ
เราวิ่งตรงกลางจะได้เห็นได้
มาจากไกลไหมครับพี่
แปดริ้วครับ
อ๋อ ไม่ไกลมากนะครับ มาวิ่งพนัสงานพนัสเป็นงานแรกไหมครับ
ใช่ครับครั้งแรกครับเนี่ย21
ครับ
โลครั้งแรกด้วย
อ๋อ 21 โลครั้งแรกด้วยครับ พี่ท่านนี้ก็21 โลครั้งแรกเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เกาะเพชร2ไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ใช่เนี่ยนะ
ครับ
จะรอดหรือเปล่าเนี่ย
รอดดีครับ รอดดีครับ ไปเรื่อยๆครับ ผ่านจุดให้น้ำที่ 3 มาแล้วนะครับ กิโลเมตรที่ 6 นะครับ ผ่านจุดให้น้ำกิโลเมตรที่ 8 มาแล้วนะครับ จุดให้น้ำที่ 4 เนาะ ก็ pace เฉลี่ยตอนนี้ 539 นะครับ ใกล้เคียง target pace นะ 5.4 นะ ช่วงนี้ก็เริ่มมีลมขึ้นนะครับ แต่เมื่อกี้กิโลเมตรที่ 7.2 ถึง 7.8 ประมาณ 500-600 เมตรก็ไปทางมืดๆนะ แต่อาจจะสลับกันนิดหน่อยไปทางสว่างนะครับ ตรงนี้ก็มีลูกค้า 2 ชั่วโมงเยอะเลยนะ
เวลายอด
ใช่ครับ กิโลเมตรที่ 8.5 นะกลุ่มผู้นำกลับตัวแล้วนะครับ อันดับ2ครับอันดับ2ของเรา สู้ๆครับ วิ่งชิวๆเลยนะฮะ ด้านหน้าก็ใกล้จะถึงจุดกลับตัวแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กิโลเมตรที่ 10.35 นะครับ
สู้ครับ
สู้ๆครับ ด้านหน้า มี checkpoint ซึ่งเป็นจุดกลับตัวนะครับ
จุดกลับตัวด้านหน้านะครับมี checkpoint นะครับวิ่งชิดขวานะครับ ตัวด้านหน้านะครับ ขอบคุณครับ ที่ปิดท้ายลูกโป่ง
จุด checkpoint เป็น sweeper ครับเป็นสีแดงไหมครับ
โอเคครับ
ครับ จุดกลับตัวกิโลเมตรที่ 10.5 นะครับ
ขอบคุณครับ
ก็เมื่อสักครู่ผ่านกิโลเมตรที่ 11 นะครับมีน้ำเนาะมีเกลือแร่มีกล้วยแล้วก็มีแตงโมนะครับ ก็เดินทางกลับไปเรื่อยๆนะครับ ครึ่งทางกว่าๆแล้ว อากาศก็เริ่มดีขึ้นนะแสงสว่างก็เริ่มมา
รถจอดริมขวานะครับระวังนะครับ
เท่าไหร่ครับ 2-3 ชั่วโมงครับ
นี่กี่ชั่วโมง
2 ชั่วโมงครับรายการนี้ก็มี pacer สำหรับระยะ half นะครับก็คือ145นะครับแล้วก็มา2ชั่วโมงแล้วก็มา2ชั่วโมงครึ่งแล้วก็มา3ชั่วโมงนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างแล้ว จริงๆแถวนี้ก็อากาศใช้ได้นะครับกิโลเมตรที่ 12.65 ขอบคุณครับ สู้ๆครับ กิโลเมตรที่13นะมีจุดบริการน้ำนะครับ ก็เป็นน้ำเย็นอย่างเดียวนะแต่น้ำยังเย็นนะครับ ฟ้าเริ่มสว่างนะฝั่งนี้ฟ้าสวยเลยครับ
นี่ไงมาแล้วสกูตเตอร์เรา สู้ครับ
สู้ๆครับ
สู้ครับตามอยู่ครับ
มี sweeper นะครับสวัสดีครับ sweeper มาเริ่มมาแล้วนะครับ ครับ
เดี๋ยวกลับ
แก๊ง sweeper นะครับ <laughs> มีกลิ่นหน่อยๆครับน่าจะกลิ่นน้องหมาตุย แต่สนามช่วงนี้เกือบทั้งหมดนะครับก็ปิดถนน 100% นะครับ แต่อาจจะมีแบบมอเตอร์ไซค์แบบหลอมแหลมหลอมแหลมนะพอดีเราปิดนะครับเพราะยังมีซอยชุมชนอยู่เยอะเนาะ ก็อาจจะมีหลงๆมาบ้างนิดหน่อยนะแต่การจัดการก็ใช้ได้ครับโอเคเลย ตอนนี้ก็ 13.45 48 โดยประมาณนะครับ ก็กิโลเมตรที่15นะครับมีจุดบริการน้ำนะครับ ตอนนี้เพชรเฉลี่ยก็539นะครับ ลูกค้า2ชั่วโมงยังเหนียวแน่นนะครับมีพี่ท่านนู้นอีกท่านหนึ่งมากันตั้งแต่แรกนะครับ ฟอร์มยังดีอยู่ครับ ก็ กิโลเมตรที่15นะครับเนื่องจากเราวิ่งกันแบบ พื้นคอนกรีตแทบจะ 100% นะครับ ก็จะมีอาการสะท้านหน่อยนะครับถ้าคนไหน พี่ๆที่ซ้อมถนนนุ่มๆกันตลอดนะครับก็จะรู้สึกเหมือนกันเนาะ Impact มันกลับมาเยอะนะครับ ช่วยได้ก็คือพยายามก้าวขาสั้นๆนะ
โป่งวิ่งเร็วไปเปล่าตามไม่ทัน
วิ่งเร็วไป
วิ่งเร็วไปเปล่า
ผมเพิ่งตามพี่ทันเมื่อกี้นะครับ
วิ่งเร็วไปเปล่าเนี่ย
เร็ว
ไม่เร็วครับ539ครับพี่เฉลี่ยครับ
ฮะ โอ้
ผมมีสเปรย์นะพี่
สู้ครับ
เหรอเอาไว้บอก
อ้าวเหรอไม่บอก
ผมพี่อยู่ไกลผมวิ่งไปเร็วไม่ได้
นี่ตะคริวปอดตลอดทางเลย
อ๋อ
โอ้
พกไปเลยไหม
งั้นพี่ตามผมมาพี่พกไปเลยไหม
ไม่ตามแล้วตอนนี้ไม่ไปแล้ว
ได้พี่ตามผมครับ
ประคองประคอง
เพจนิ่งๆพี่539ครับ
โพสให้ผมด้วยนะ
ได้ครับ
นี่อุตส่าห์หนีมาสักไกล
ไม่ใช่ทิ้งสเปซผมแล้วก็วิ่งหนีไปนะ
หนีมาสักไกลเลยอ่ะ
แล้วผมตามไม่ทัน
ไม่หนีพี่ไม่หนี
ระวังสะดุดนะครับ
มีลูกค้าเพิ่มอีก2คนนะครับ
เป็น pacer ให้เราแล้วตอนนี้
ขาลาก่อนเดี๋ยวลูกค้าไปสายตอนจบ
ไม่มี
ไม่ได้ครับอีก200เมตรลูกค้าต้องสปรินต์นะครับ จะได้รูปสวยๆครับเข้าเส้น
จะเหลือแรงไม่ได้รูปเปล่าก็ไม่รู้นะ
ด้านขวาพระอาทิตย์กำลังขึ้นหน่อยๆนะครับ ก็กิโลที่ 16.2 แล้วนะครับ สู้ๆนะครับ ช่วงนี้ก็มีคนเรียกหาสเปรย์พอสมควรเนาะ คำแนะนำนะครับเก็บระยะให้พอนะครับ สำคัญมากนะครับแล้วก็ heart rate เนาะพอ heart rate มันขึ้นเยอะๆแลคติกมันจะมานะครับ มันเป็นระบบป้องกัน การพังของร่างกายนะครับ จะว่าเขาก็ไม่ได้ กิโลเมตรที่ 17.5 นะครับ
เราวิ่งวิ่ง
ลูกค้าเราก็ยังจริงๆก็ยังเกาะกลุ่มเหนียวแน่นนะครับแล้วก็มีลูกค้าใหม่อยู่2ท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมยาวเลยครับ
ถ่ายรูปก่อนได้เลยครับเดี๋ยวหลบให้ครับ
พี่ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ก็ขามาจากทางตรงนะครับอันนี้เราเลี้ยวขวาเนาะดูแดดดิแสงแดดอันแผดเผาอยู่ข้างบ้านด่า
วิ่ง
นี่คือแดดตอน 6 โมงเช้า
มาชมพระอาทิตย์
นี่ครับ สนามพนัสยังเก็บบรรยากาศพนัสเอาไว้นะครับเมื่อก่อนพนัสวิ่งกันอยู่ในทุ่งนานะครับนี่ ดูด้านหน้าครับ ก็ยังมีทุ่งนา
เราวิ่งมาชมพระอาทิตย์ขึ้นครับ
กับบรรยากาศ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็ทุ่งนาเขียวแต่อาจจะมองไม่เห็นหน่อยนะตาหยี <laughs> ตอนนี้ pacer เราเหลือ3ท่านนะครับ <laughs> เหลือพี่พิมพ์กับพี่วา
สู้ๆครับใกล้ถึงแล้วครับผม
ตอนนี้กิโลเมตรที่ 19.48 นะ อีกนิดเดียวนะครับก็จะเจอนักวิ่ง10กิโลมาด้วยนะครับ
สู้ๆครับสู้ๆครับใกล้ถึงเส้นชัยแล้วครับ
อีกนิดเดียวเราก็เข้าเส้นชัยแล้วครับ pace เฉลี่ยเราก็5:38นะครับก็คุม pace ได้ดี
สู้ๆครับสู้ๆครับ
ดูช่างภาพเรานะครับดูช่างภาพอยู่ทุ่งนานู่น ขากลับระยะกิโลเมตรที่19กว่าเนี่ยครับ 19.8 เนี่ยช่างภาพแต่ละท่านนะอยู่มุมซ้ายมุมขวาทุ่งนาหมดเลยนะครับ
ภาพอยู่ทางแยกนะครับ
ช่างภาพเยอะนะครับ ช่างภาพจากไทยรันเนาะ ก็มีโปรรูปหนึ่ง70 บาทนะครับ5รูป350มั้งครับ เดี๋ยวต้องไปอุดหนุน ใกล้ครับใกล้ละ 19.92 ละ อีกกิโลกว่าๆก็เข้าเส้นแล้วนะครับ
ทางแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ
ก็คุม pace ได้ดีมากนะครับ พี่ๆเขาคุมนะผมคุมไม่นิ่งหรอก <laughs> ตอนนี้ลูกค้า sub 2ก็20กิโลเนาะตอนนี้ลูกค้า sub 2ก็เรียนเชิญไปด้านหน้าหมดแล้วนะครับ เก่งกันมากๆนะครับ พี่ๆหลายท่านที่อยู่กับเรามาก็เป็น half แรก หลายท่านเลยนะครับเกือบทั้งหมดเลยที่ถามนะครับ เก่งมาก มีวินัยดีนะครับก็จะวิ่งสบายขึ้นนะครับ ก็ด้านหน้าจะถึงตรงบริเวณที่เราจุดปล่อยตัวนะครับตรงโลไม้ขีดนะครับ ตอนนี้ก็กิโลเมตรที่ 20.72 นะครับ นาฬิกาเท่าๆกันไหมครับพี่ น่าจะพอๆกันนะครับ แล้วก็คุม538 539มาตลอดนะครับสเปรย์ก็มีลูกค้าใช้อยู่บ้างครับ กิโลเมตรที่16นะเริ่มมีคนใช้นะครับ เดี๋ยวเราไปรับถ้วยกันนะครับ ถ้วยข้าวต้ม
ระยะที่
<laughs> สนามบางแสน
ถ่ายรูปแล้ว action มุมนี้ ช่วยไม่ได้ถ่ายรูปเราสวย
เก่งเซอร์
เยอะครับ
เน้นถ่ายรูปค่ะจุดนี้ action สวยๆเลยค่ะคิดท่าไหนออกบอกเลยถ่ายรูปแล้วค่ะตอนนี้หาถ่ายรูปสวยๆ action มาเลยคิดมาเลยค่ะและลูกโป่ง
เย้
ถ่ายรูปถ้ารูปไม่สวยกลับไปวิ่งใหม่21 โล
ครับขอบคุณครับก็ จบไปแล้วนะครับ ระยะขาดไปนิดนึง นะครับ
คนไหนคนหนึ่งอ่ะ
แตกระหว่างทาง 21แล้วนะครับ
แล้วตรงเนี้ย
ระยะขาดไปนิดเดียวครับ200 เมตรได้นะ เดี๋ยวผมวิ่งให้ครบก่อน ก็จบไปแล้วนะครับกับ Pacer 2 ชั่วโมงนะครับถ้าก็ ฝากคลิป Therunningboy ด้วยนะครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเดี๋ยวผมขอพูดคุยกับนักวิ่งขาแรงนะครับก็จะไปเจอทักทายเพื่อนๆนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ ใกล้ครบละ วนอีกรอบนึง บรรยากาศหลังเส้นนะครับ ก็ตอนนี้ระยะฮาฟก็2 ชั่วโมง 5 นาทีนะครับ2 ชั่วโมง 6 นาทีนะครับ ดูช่างภาพนะครับช่างภาพสนามเยอะมากเลยนะจริงๆแล้วนะครับจากไทยรันนะครับ มีไข่เจียว ไข่เจียวร้อนๆเลยใช่ไหมครับ
ทานยังคะ
ยังเลยครับ เอ้ยอะไร
ที่
เป็นไงบ้างครับ
วันนี้3 อครับ
โอ้สุดยอดมากทำไมรีบอ่ะ
ทำไมรีบอ่ะพี่บอยนาทีอะไหรครับ
ไม่ได้ครับ
อยากจะบอกว่าเหนื่อยชิบหาย
หิวแหละ
หิวยังไม่ได้กินเลย
นี่ดูของผมพี่ไปเอากะเพราแล้วพี่ก็ใส่หมูกระเทียมแล้วเดี๋ยวมาใส่ไข่ดาวพี่
ตรงไหน เฮ้ย
เราไม่เน้นข้าวเรา เน้นเนื้อ
very good เอาหลอนหาข้าวก่อน
ดูอาหารกันครับ มีกะเพรา มีอะไรต่างๆมีหมูกระเทียมใช่ไหมครับแล้วก็ยังมีข้าวต้มหมู ข้าวต้มหมู เรามารับถ้วยรางวัลนะครับข้าวต้มหมูแล้วก็ยังมีสำหรับนักวิ่งนะครับ นี่นะครับ ระยะ21 กิโลนะครับก็ยังมีถุงกับขนมกับข้าวอะไรต่างๆเตรียมไว้ให้นะครับ เอายังมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะฮะมีก๋วยจั๊บ
ก๋วยจั๊บเส้นหมี่ขาวจ้ะ
ก็เป็นบรรยากาศหลังเส้นชัยนะครับก็ไปรับข้าวมานะครับ แล้วก็เดี๋ยว ตอนรับรางวัลนะเดี๋ยวจะไปลองเดี๋ยวตอนนี้หลายๆท่านก็พยายามดื่มน้ำกินข้าวทำอะไรกันนะครับ แล้วเดี๋ยวบอยไปถ่ายไปพูดคุยนะครับเป็นครั้งแรกที่บอยจะไปพูดคุยกับคนอื่นนะ <laughs> ปกติบอยทำคลิปบอยไม่ค่อยได้พูดคุยกับคนอื่นนะครับเดี๋ยวเราไปลองไป
นิ่งบอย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 
ตัวปวด ยินดีด้วยนะครับพี่จังนะ
แดดเริ่มร้อนแล้วนะคะ
ก็ที่ 3 overall นะครับเร็วมากนะ18 นาทีกว่าๆนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายเก็บบรรยากาศต่อนะตอนนี้หิวข้าวมาเพราะว่าเมื่อเช้าไม่ได้กินข้าวเลยครับระหว่างทางกินเจลไป1ซองนะครับ คนนี้บอกผมว่าซ้อมไม่ถึงไม่พร้อมซ้อมไม่พร้อมนี่ดูได้อันดับ4รุ่นอายุนะครับ
เดือนนี้วิ่งอยู่
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
เก่งมากพี่ยินดีด้วยครับเดี๋ยวผมไปถ่ายพี่ตอนรับถ้วยอีกทีหนึ่งผมได้ถ้วยมาเหมือนกันพี่นี่ <laughs> ถ้วยข้าวพี่
ชายนะคะอายุ 50 ถึง 50
ปีลำดับที่1คุณชายา
เชิญเลยครับผมครับขอตรงผมยังอยู่ไหม เชิญครับ เหลือใครอยู่บ้างเอ่ย นะครับ
พี่ไอ้กับพี่แดงน้อยนะครับซ้อมอยู่ที่ศรีราชานะครับยินดีด้วยนะครับ
หายไว้ใน หอประชุมนะคะติดต่อได้ที่ พิธีกรหน้าเวทีเลยค่ะ